กูซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็แช่เย็นไว้นะคะแล้วก็มาอุ่นกิน มีผัดพริกปลาดุกด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ลืมที่จะมีถั่วฝักยาวผักใบเขียว กินด้วย ถ้าใส่ซอสน้อยมันจะเลี่ยน วันนี้ไม่ได้ต่อไม่ได้เจาะน้ำตาลสบายใจ ก็กินเต็มที่เลย นิสัยไม่ดีเนาะพอไม่เจาะก็กิน คือไม่เจาะไม่รู้ไง สรุปว่าแม่ยังไม่กลับมาอยู่กับปูนะคะ เขาจะอยู่ให้รอเทศกาลศาสตร์จีนผ่านไปก่อน เพราะว่าแม่เขาทำขนมเทียนขนมเข่ง ไหว้บ้านน้องชาย ก็เลยต้องอยู่ยาว ปูก็เหงาไปก่อน ซื้อกับข้าวกินไปก่อน จริงๆของกินปูเยอะมากเลยนะเนี่ย สั่งไปเมื่อกี้นี้เดี๋ยวไปกินตอนกลางวันค่ะ แล้วก็ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าปูจะอด ไข่กระทะ สั่งน้องข้างบ้าน ปิดไว้ก่อน ปูก็ต้องมาตุนไว้ก่อนเพราะว่า บางทีน้องเขาปิดร้านเร็วไง เรื่องกินนะไม่ต้องห่วงปูเลยว่าปูจะอด เพราะว่าปูกินตลอด จริงๆอ่ะปุ๊ก็รอแม่นะ เพราะว่าปุ๊อ่ะตั้งใจจะทำข้าวกล่องแจก แม่ก็ยังไม่มาสักทีมีธุระนู่นนี่นั่นตลอด ตั้งใจจะแบ่งปันให้กับคนอื่นบ้าง ถ้ากำลังเราพอมี แต่ก็คงจะไม่บ่อย ขนาดแช่เย็นเราเวฟยังอร่อยเลยอ่ะ กินผัดพริกกระดูก ช้อนหัก มันเวฟไงมันเลยแข็ง มือสิครับ มีหลายคนทักกันเข้ามานะ เยอะมากว่า แก้มปูยุ้ยมาก กินออกแก้ม แต่ปกติเป็นคนกินไม่ออกแก้มนะ แปลกมากเลย ตั้งแต่เป็นโควิดเนี่ย อืม ทำแก้มปูยุ้ยได้ล่ะ ให้อ้วนยังไงก็จะไม่ออกแก้มนะ แปลก สงสัยอ้วนจัดแล้ว แต่ดูจากน้ำหนักมันก็ยังไม่เต็มที่นะ มันยังอ้วนได้อีกอ่ะ <laughs> อร่อยจังเลย อยากให้แม่มาอยู่กับปูเพราะว่าของกินมันเยอะไง เพราะตอนนี้แม่ผอมมาก เสียดายมากๆเลยที่ว่าปีนี้ไม่ได้ขายขนมเทียนขนมเข่ง คิดถึงลูกค้า แต่ถ้าถามว่าขายมันก็เสี่ยงเนาะที่เราจะเจอคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนแรกตั้งใจว่าจะทำส่ง เราก็ป้องกันเอาเนอะแค่ว่าตอนเราไปส่งเอง พอดีไม่ได้ทำแม่ไม่ไหว
ไม่ไหว ฉันนั้น